สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้หนูดีพามาย่างตลาดนะคะซื้อผักซื้อมีก่อนผักตลาดสดจ้ะมีหลากหลายผักเลยค่ะบักเขือพริกตะไคร้ซื้ออยู่แถวนี้ค่ะมันง่ายดีจ้ะพี่น้องมาค่ะมาตรงนี้ก็จะเป็นแม่ค้าขายหอยขายปูด้วยค่ะหอยค่ะแล้วก็ปูค่ะแล้วก็จะไปซื้อกาแฟกันค่ะไปไปซื้อกาแฟกันค่ะกาแฟเย็นก่อนค่ะสตาร์ทด้วยกาแฟเย็นสักแก้วก่อนหนูดีก็ต้องสตาร์ทแบบนี้ทุกมื้อเด้อค่ะกาแฟเย็นไปก่อนค่ะพี่น้องมาเบิ่งไส้กรอกอีสานขอใหญ่ใหญ่อยู่ทางนี้เนาะ เบิ่งดูเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องไส้กรอกอีสานแต่ละขอแหมแต่ละเส้นแหมพี่น้องเบิ่งเอาเส้นใหญ่ใหญ่จ้ะ เสร็จจากนี้หนูดีว่าจะย่างไปเบิ่งอันผลไม้เมื่อกินนำค่ะพี่น้องไปไว้ถ้ากินแก้ง่วงเนาะค่ะเนาะซื้อของเสร็จแล้วซื้อกาแฟก่อนมาค่ะมาโซนผลไม้แล้วค่ะพี่น้องลองกองก็มีจ้ะทุกอย่างมีมีทุกอย่างค่ะพี่น้องหนูดีว่าสิไปซื้อหมากฝรั่งหมากสีดานะคะพี่น้องสิซื้อไปกินแก้ง่วงคันเอาหมากม่วงก็ย้านมันเปรี้ยวโพด <laughs> ไปซื้อซื้อไปกินกับพริกเกลือจักหน่อยค่ะ นี่เลยค่ะหมากทับทิมก็มีค่ะลูกใหญ่ๆตาตี่ๆจ้ะเบิ่งหมากสีดา พี่น้องเอ๋ยหมากองุ่นข้างๆก็เป็นหมากองุ่นไร้เม็ดเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยหมากทับทิมค่ะไปซื้อหมากไม้ไปกินนำกันเด้อมื้อนี้แก้ง่วงค่ะได้หมากไม้แล้วก็สิกลับบ้านได้บัดนี้เพราะว่า อ่าซื้อของขายเสร็จสิ้นแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งหมากองุ่นน่ะไร้เม็ดเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆน้องดีซื้อมากินอยู่แซ่บหวานจ้ะบ่เปรี้ยวค่ะ พอดีกินข้าว ซื้อของเสร็จแล้วกลับบ้านก่อนจ้ะไปพี่น้องกลับบ้านกันนะคะ